เป้าหมายสูงสุดของเราอยู่ที่ความไม่ตายต,ายตรงนี้ระหว่างทางเดินไปพวกเราก็พบปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตโลกธรรมแปมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศมีสันเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคอันเนี้ยอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เรามี พัดสะกระทบมีสัมผัสกระทบดังนั้นก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสังสารวัตรนี้ด้วยความอดทนนะด้วยความอดทนพระศัสดาบอกว่าขันตีปรมังตะโปตีติขาขันตีคือความอดกลั้นเป็นธรรมะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งทำอะไรไม่ได้ก็อดทนไว้อดทนไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปัญญาใช้ความเพียรของเราขัดเกลากิเลสของเรา แม้พระผู้มีพระภาคเองก็ได้รับความที่ไม่ชอบใจไม่น่าพอใจอยู่เป็นอันมากเหมือนกันแต่พระองค์บอกตัวพระองค์เองเ,องเนี่ยได้รับความพอใจมากกว่าความไม่พอใจดังนั้นก็เป็นธรรมดาเลือเกินที่เราอยู่บนโลกนี้คงจะได้รับความพอใจความไม่พอใจเยอะค่อนข้างมากก็เลยต้องใช้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอินทรีห้าหรือพระห้ากันมากหน่อยกว่าจะฟันฝ่า สั่งสลัน,นี้ไปได้แต่ทุกวันนี้ที่เราได้เสพคบธรรมะพระศาสดามาก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะมีอาวุธมีเครื่องมือในการประหัดประหารกิเลสค่าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจที่จะทําให้ความทุกข์ของพวกเราทุกคนเนี่ยบรรเทาเบาบางลงไปมากบ้างน้อยบ้างตามกําลังสติกําลังปัญญาของแต่ละคนไม่มีใครในโลกเกิดมาไม่ประสบปัญหา มีปัญหากันทั้งนั้นดังนั้นปัญหาความทุกข์ต่างๆนั่นคือสิ่งที่พระศาสดาทรงชีแนะสทรงตรัสรสอนให้พวกเรารู้จักแก้ไขรู้จักที่จะปันเทารู้จักที่จะละรู้จักที่จะวางรู้จักที่จะสลัดคืนซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วทำใจเป็นอุเบกขาปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น มองเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นของสัก์แต่ว่าเป็นท่าตามธรรมชาติไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรารูปก็ไม่ใช่ของเราเขาด่ามาก็ไม่ได้ด่าเราแต่ถ้ารูปเป็นเราเมื่อไหร่เขาด่ามาด่าเราเลยโดนเราตรงๆดัง,งแบบนั้นโยมน่าจะถามตัวเองโดนใครโดนในกอกโดนนางขอเหรอไม่ใช่ในกยกนางขอก็ เป็นชื่อสมมุติที่ไม่ได้ติดมาตั้งแต่เกิดก็มาตั้งชื่อทีหลังโดนดินน้ำไฟลมเหรอก็ไม่ใช่ดินน้ำไฟลมก็เป็นท่าตามธรรมชาติก็ไม่รู้เรื่องอะไรโดนใจเราเหรอใจก็ไม่ใช่ใจก็เกิดดับเป็นท่าตามธรรมชาติอีกเห็นไหมไม่มีโดนใครถ้าโยมมีปัญญาปุ๊บเขาด่ามาไม่มีโดนใครเขาชมมาก็ไม่มีโดนใครเหมือนกันตรงจึงบอกว่าเขาสันเสริญมาก็อย่ามีจิต เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญซึ่งสิ่งเหล่านั้นอันหนึ่งลาบสักการะและเสียงยันยอที่เกิดขึ้นแล้วจกต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอดังนั้นอย่าให้ลาบสักการะเสียงยันยอมาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเราซึ่งพระองค์บอกว่ามันเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมกเกษมจากโยคะเพราะอะไรเพราะว่า เรากำลังเหมือนกูมารกูมาลีที่กำลังพอใจเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินดังนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้เราเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่เราก็จะยึดต,ติดสิ่งเหล่านี้ทำให้เราสลัดคืนได้ยากองค์จึงให้ระาวาังความพอใจวางลาบสักระและเสิ่งยันยอที่เกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วกับเราทำยังไงองค์ก็ให้เสพ แต่มีใจที่พลากแล้วเราเสพมันได้วันนี้เราใส่เสื้อผ้าได้นะวันนี้เราแต่งตัวสวยได้วันนี้เรากินอาหารอร่อยได้แต่เรากินพอดีพระผู้มีพระภาคก็นุ่งห่มจีวรชันอาหารตามปกติไม่ได้ทำตัวเหมือนปริพาชกลัที่อื่นที่ทำตัวเปลือยเปล่าไร้มารยาทยังไม่ปล่อยวางเนี่ใส่เสื้อผ้าก็เลยทำตัวเปลือยเปล่า คิดว่าอันนั้นแหละคือการปล่อยวางที่แท้จริงซึ่งก็ไม่ใช่ดังนั้นทางสายกลางหรือมัชชิมาปฏิปทานมันต้องวัดจากความเห็นของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เนี่ยเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ว่าทางสายกลางจริงๆเนี่ยมันกลางแค่ไหนเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความเห็นที่หลากหลายบางคนก็ว่าฉันทําอย่างเนี้ยคือทางสายกลางแล้วดังนั้นพระสาสดานเนี่ยบัญญัติทางสายกลางมาให้แล้วคือ อริยมัคมีองแปดมรคมีองแปดหรือสินสมาธิปัญญาหรือสมถะวิปัสนานั่นคือทางสายกลางนั่นคือความพอดีสิ่งที่ผู้เจ้าทรงบัญญัติทั้งหมดเป็นทางสายกลางเป็นความพอดีที่เมื่อผู้ปฏิบัติแล้วสามารถหลุดพ้นได้จริงไม่ยึดแม้แต่อนูเดียวของจิตมโนวิญญาณไม่ยึดแม้แต่อนูเดียวของ สังคตาธา,าตุหรือแม้แต่อสังคตะก็ดีพระองค์ก็จัดถึงวิราคธรรมยอดกว่าสังคตะและอสังคตะดังนั้นผู้เดินมรรคก็คือตัววิราคธรรมซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีราคะเดินมรรคเพื่อหมดราคะและที่สุดก็วิราคะคือหมดซึ่งราคะดังนั้น กุมาลกุมาลีก็เลยมีทั้งสองชื่อเลยมีทั้งผู้ยึดแล้วก็ผู้ปราศจากความยึดดังนั้นเขาก็กลับมาเป็นอิสระไม่ผูกพันในสิ่งใดๆเพราะถ้าเขามีราคะมีฉันทะราคะนันทิในสังคตาอสังคตาธาตุนั้นก็จะเป็นเหตุของการมาซึ่งอุปทา,านดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า พระองค์จึงไม่สําคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานเพราะรู้ว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพจึงเป็นปัจจัยจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วมันก็จะวนกลับมาอีกนะดังนั้น พอเป็นพระอาหารหันต์แล้วหรืออาารันตสัมมาสัมพุทธ,ธะก็จึงต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นวิราฆธรรมสุดท้ายอีกทีหนึ่งซึ่งพระสูตรนี้ก็มีพระสูตรเดียวหลุดมาหนึ่งพระสูตรเท่านั้น